สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าชวนเที่ยวชวนกินนะคะ คุณป้าก็ทำอาหารเช้าให้หลานชายที่เรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชแฮมนะคะ แล้วก็มีผัก สลัดนี่นะคะ แล้วก็มีผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเช้านี้นะคะ ก่อนเข้าเรียนทานแซนด์วิชนะคะ เพราะว่าไปเรียนไม่ได้นะคะ โควิดระบาดค่ะ คุณป้าก็เลยมา ทำอาหารให้หลานชายช่วยดูแลหลานนะคะ ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ออกไปไหนต้องใส่แมสใส่หน้ากากนะคะ กาดอย่าตกนะคะ รักษาสุขภาพ เราสู้ๆกับโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ จากคุณป้าชวนเที่ยวชวนกินค่ะ นี่ค่ะ อาหารเช้านะคะ แซนด์วิช ผลไม้แล้วก็ผักค่ะ ให้หลานชายเรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ